สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี ของวันที่นะครับของวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะลาว วี ไอ พี ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับทีนี้ให้ชมทุกวันทุกวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลงเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเดียวอย่าลืมกดติดตามนะครับอ่ะมาชมกันได้เลยนะครับเจอกันเลยนะลาว วี ไอ พี นะครับ เมื่อวานนี้รู้สึกว่าเข้าชุดวินนะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะเข้าชุดวินนะครับครับ ก็ หลุดบ้างมาบ้างนะอ่าครับตามนั้นนะครับ ครับ เอามาดูวันนี้เด่นอะไรศูนย์กับหนึ่งนะครับวันนี้เด่นนะศูนย์กับหนึ่งเอาศูนย์กับหนึ่งไปรูดไปวิ่งนะครับเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ถ้าเกิดใครมีทางเลือกนะอ่าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับสองสามสี่ห้าหกวินนะ สองสามสี่ห้าหก จบไปครับจบไป ศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์ หนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่ง ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่เด่นนะครับหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่เด่นนะส่วนชุดวินก็สองสามสี่ห้าหกนะครับวินกับ หนึ่งหรือศูนย์ก็ได้นะครับแต่แล้วแต่ใครจะชอบนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับแนวทางวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับสามทุ่มครึ่งนะสามทุ่มครึ่งก็ขอให้ทุกท่านได้เฮได้คิดกันนะครับสามทุ่มครึ่งนะครับครับสำหรับวันนี้ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ